สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sandy Freeday นะคะ วันนี้ก็พบกับพี่ซันดี้อีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ซันดี้ก็อยู่ที่ตลาดนัดสวนจตุจักรนะคะ แล้วก็เราก็กำลังยืนอยู่กันที่เขาเรียกกันว่า ตลาดนัดซันเดย์ใหม่ค่ะ เหตุผลที่พี่ซันดี้มาอัด อี พี นี้นะคะ เพราะว่ามีเพื่อนๆนะคะ เอ่อส่งข้อความมาหาพี่ซันดี้เยอะมาก ต้องขอบคุณมากเลยสำหรับข้อความนะคะ ก็คือบอกกันบอกว่าเมื่อไหร่จะพาไปถ่ายร้านแม่กุ้ง จำได้ไหมคะ ตอนสมัยตั้งแต่พี่ซันดี้ทำในส่วนของช่องเก่า แม่ ร้านแม่กุ้งเนี่ยเคยอยู่ในช่องเก่าของพี่ซันดี้นะคะ แล้วก็แล้วช่องนี้ก็มีคนมาดูเยอะด้วย แล้วเฉพาะ อี พี ของร้านแม่กุ้งเนี่ยคนมาดูเยอะมากนะคะ วันนี้ก็ มาตามคำเรียกร้องของเพื่อนๆ แล้วก็น้องๆนะคะ ที่ติดตามพี่ Sandy Freeday มานะคะ เราต้องเปลี่ยนบอกก่อนเราเปลี่ยนชื่อแล้วเนาะเป็น Sandy Freeday นะคะ พี่ซันดี้ก็เลยมาทำตามคำสัญญาค่ะ ว่าจะพามาดูน้องหมา ร้านแม่กุ้งตลาดซันเดย์ใหม่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกันเลยค่ะ อยู่ใกล้ๆนี้เองนะคะ ไปกันเลยค่ะ และแล้วตอนนี้พี่ซันดี้ก็จะ นำทางไปร้านแม่กุ้งนะคะ ตอนนี้พี่ซันดี้ก็อยู่ในบริเวณตลาด ซันเดย์ใหม่นะคะ ถ้าใครนึกไม่ออกตลาดซันเดย์ใหม่ก็จะมีศาลพระพรหมนะคะ ส่วนร้านแม่กุ้งเนี่ยสังเกตได้ง่าย ๆนะคะ พี่ซันดี้ขออนุญาตที่จะ แพนกล้องให้ดูนะคะ ร้านแม่กุ้งอยู่ตรงโน้น แต่ไม่ใช่ร้านที่หนึ่งนะคะ ร้านแม่กุ้งอยู่ร้านที่สองค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะคะ ร้านแม่กุ้งอยู่ช่องที่สองค่ะ เป็นร้านที่สองนะคะ ร้านแม่กุ้งก็จะเป็นร้านที่ขายน้องหมานะคะ นี่ไงคะ สังเกตนะคะ ร้านแม่กุ้งอยู่ล็อกที่สองนะ ของแท้ต้องอยู่ล็อกที่สองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า ร้านแม่กุ้งเนี่ยมีน้องหมาอะไรบ้างนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยได้ดูแล้วก็รู้ราคากัน และที่สำคัญก็คือมาตามคำเรียกร้องแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ และแล้วพี่ซันดี้ก็มาถึงร้านแม่กุ้งนะคะ เจอแม่กุ้งนั่งยิ้มหวานอยู่เลยค่ะแม่กุ้งสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะแม่กุ้ง
ก็ ขายได้เรื่อยๆจ้าเรื่อยๆค่ะเพราะแม่ขายไม่แพงค่ะแล้วหมาสุขภาพดีนะคะแข็งแรงเล่นเก่งเนี่ย
ขายเรื่อยๆใช่ไหมคะ ใช่ ใช่ก็
น่ารักสะอาดด้วยจ้ะ
ใช่ และที่สำคัญเนี่ย คือเพื่อนที่ดูแซนดี้ฟรีดอมก่อนที่จะมาเป็น
ค่ะ
Sandy Freeday เนี่ยเขาเรียกร้องกันมาว่า
ค่ะ
ขอพี่แซนดี้มาร้านแม่กุ้ง
ค่ะอันนี้แบบซื้อไป
ว่าร้านแม่กุ้งเนี่ยมีอะไรแบบอัปเดตน้องหมาบ้างเพราะว่าร้านแม่กุ้งบอกเลยนะ มีมีเพื่อนๆมีลูกค้าเนี่ยมากันเยอะมากนะคะแล้วก็อยากรู้วันนี้ร้านแม่กุ้ง
ค่ะ
มีอะไรที่จะนำเสนอบ้างคะอันนี้เป็นบุฟเฟ่หรือเปล่าคะ
วันนี้มี ค่ะ
อันนี้เป็นบุฟเฟ่ไหมในเนี้ย
ค่ะ ค่ะนี่นี่เป็นปอมขาวค่ะขาสั้นเลยอ้วนน่ารักเลยค่ะ
เป็น อุ้ย อุ้ยอันนี้คือ
สั้นเลยค่ะ
แม่อุ้มอีกอีกทีได้ไหมคะ
ค่ะ นี่ค่ะ
โอ้โห อันนี้ก็คือเป็นปอมขา
เป็นน้องปอมหน้าหมีค่ะไซส์เล็กๆสั้นๆค่ะเหมือนไก่แจ้เลยจ้ะ
น้อง อ๋อ น่ารักมากนะคะอันนี้น้องเป็นปอมหน้าหมีปอมขาวปอมขาวหายากนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะไม่ไม่ไม่มีค่ะ
ปอมขาวล้วนหายากนะ
จ้าสวยมากเลยค่ะ
น่ารักมากตัวเล็กอ่ะตัวไหนอีกแม่เสนอตัวไหน
ค่ะ อันนี้ค่ะเล็กๆเลยค่ะ
อันนี้อะไรอะน่ารักจัง
อันนี้เป็นปอมมินิค่ะปอม teacup ค่ะ
ตายแล้ว ตายแล้
จ้า
ว น้องลงแก้วได้ค่ะ อันนี้คือปอมอะไรไม่ตัวเล็กอย่างเงี้ย
ค่ะปอมมินิ teacup หน้าหมีค่ะไซส์เล็กค่ะ
ปอมมินิทีครับหน้าหมี
ค่ะหน้าหมีค่ะ
แล้วทำไมน้องลงลงแก้วได้นี่น้องอายุกี่เดือนน่ะ
อันนี้อันนี้ไซส์เล็กอันนี้สองเดือนกว่าค่ะแล้วค่ะ
โอ้ ฮะ
สองเดือนกว่าค่ะ
น้อง น้องสองเดือนแต่ลงแก้วใบนี้ได้
ค่ะ
โอ้ยจะ
อันนี้ใส่ได้เลยนะคะเนี่ยค่ะ
โอ้ยแสดงว่าน้องโตไปแล้วน้องต้องตัวเล็กมาก
ตัวเล็กค่ะเราเราโลกว่าๆค่ะแม่เขาค่ะ
น้องตัวแค่โลกว่าๆตายแล้ว
ค่ะ ค่ะ อันนี้ไซส์เล็ก
คุณแม่ คุณแม่ไปหาหมาน่ารักนี้มาจากไหนนักหนาเนี่ย
<laughs> จ้าสวยๆเลยค่ะ
ตายแล้วตายแล้วนี่เพื่อนๆน้องน่ารักมากเลยพี่ซันนี่อยากเชียร์นะตัวเนี้ยคือน้องเป็นเป็นเป็นปอมแล้วก็เป็นสายแบบว่าสายเล็กอยู่ทีครับตัวเล็กมากซึ่งน้องพร้อมย้ายบ้านนะนะคะอันนี้คือดิเรียงหน้าสลอนทุกตัวเลยแม่ หนูขอดูตัวนี้ได้ไหมเนี่ยหน้าน้องแบบว่าอะไร
ได้ค่ะ ได้ค่ะหน้าหมี
อันนี้ อันนี้อะไรเนี่ยคาดอันนี้น้องร้อนหรือแต่ต้องใส่ใส่แว่นกันแดดเนี่ย
จ้า
อันนี้อะไรแม่
อันนี้ปอมค่ะปอมหน้าหมีค่ะสีไอ้แฟนซีค่ะ
อันนี้ปอมหน้าหมีนะคะเพื่อนๆเป็นสีแฟนซีนะคะสีนี้ก็ยอดนิยมเหมือนกันนะสีแฟนซีน่ะยอดนิยมตอนนี้
ค่ะ ค่ะไซส์เล็กเหมือนกันค่ะ ค่ะค่ะ จะเลือกจะเลือกได้ปาร์ตี้ก็ได้นะคะเลือกได้สองอย่างค่ะ
เขา เขาเรียกสีปาร์ตี้เหรอคะแม่
จ้าปาร์ตี้ก็ได้ค่ะ
สีปาร์ตี้
ค่ะ
แล้วแม่เสนอตัวไหนอีกลูกอยากเดี๋ยวลูกสาวจะถามราคาแม่ทีเดียว
จ้าจ้า
ตัวไหนอีกน่ารักตัวไหนมาเอ่ย
เนี่ยน่าน่ารักทุกตัวเลยจ้ะ
ว้ายตัวนี้มันฝาแฝดเลยแม่ ตัวนี้อะไรแม่
อันนี้ก็ปอมเหมือนกันค่ะไซส์เล็กค่ะ
ปอมรู้สึกว่าในกระบะนี้จะมีแต่ปอมใช่ไหมแม่
ค่ะปอมปาราเนียนจ้ะ จ้าจ้าแล้วก็มีที่สุกระเป๋าอันนี้ค่ะ
ปอม อุ้ยไหนชิสุวิชิสุลูกสาวไม่ได้เจอนานนะอันนี้ชิสุกระเป๋าเหรอแม่
จ้า ค่ะไซส์เล็กค่ะ
อันนี้โตเต็มที่ตัวประมาณเท่าไหร่อะคะ
ถ้าเราเราโลกว่าๆถึงสองกิโลจ้ะ
โลกว่าๆถึงสองกิโลเหรอคะ
ค่ะอันนี้ไซส์เล็กค่ะ
ไซส์เล็กโอ้ยตัวนี้น้องเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
น้องเป็นผู้หญิงแม่เสนอตัวต่อไปมีอะไรในเนี้ย
จ้าแล้วก็มันปอมหมดเลยนะคะจะมีจ้า
ปอมหมดเลย
นี่อันนี้อัน
ปอมหมดเลยมี
จ้าจ้าเนี่ย
มีมีชิสุน้องตัวนี้ตัว
จ้าหมดแล้วค่ะ
น้องคนเดียวและ
อันนี้
อันนี้ก็เป็นน้องปอมเหมือนกัน
ปอมค่ะปอมเหมือนกันใส่ค่ะ
ปอมขาวเหรอแม่หรือว่าปอมครีม
อันนี้ครีมค่ะ
อ๋อปอมปอมสีครีมนะคะ
ปอมสีครีมอ่อนสวย
อันนี้อันนี้เป็นหน้าอะไรคะแม่
หน้าหมีค่ะ
อันนี้ปอมหน้าหมีเหรอคะปอมหน้าหมี
จ้า
แล้วแล้วตัวนี้อะแม่ ตัวนี้ออกสีน้ำตาลเลยปะ
ค่ะ อันนี้ออกออกเป็นแบบสีแบบคล้ายๆค่ะค่ะ
เอาน้ำตาลเข้มน้ำตาลเข้มนิดนึงโอ๊ยแต่น้องหน้าตาแบบว่า
สวยหน้าหวานเลย
หน้าหวานมากหน้าหวานนะแม่ส่วนใหญ่แล้ว
จ้า
ลูกๆในเนี้ยแม่ น้องอายุเท่าไหร่กันบ้างอะคะ
ค่ะ มีมีสองเดือนครึ่งก็มีสามเดือนก็มีค่ะ แล้วก็สองเดือนกับสิบวันก็มีค่ะ
แม่หนูถามนิดนึง อันนี้ถามแบบโง่ๆถามแทนเพื่อนๆนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แม่น้องน้องเนี่ย ลูกๆน้องหมาเนี่ย
ค่ะ
อายุเท่าไหร่ที่พร้อมที่จะย้ายบ้านอ่ะแม่
ย้ายบ้านนี่
แม่ตอบเป็นความรู้ให้เพื่อนๆอยาก
สองเดือนกว่าๆก็ย้ายแล้วค่ะ
สองเดือนกว่าก็ย้ายได้แล้ว
อันนี้น้องกินอาหารเม็ดได้แล้วอะค่ะ
อ๋อน้องกินอาหารเม็ดได้แล้ว
ถ้าอดนมแล้วทิ้งนมแม่แล้วออกมาแล้วหย่านมถึงเอามาขาย
อด แล้วแล้วที่ตัวเล็กๆที่แม่เมื่อกี้แม่ใส่ไปในถ้วยอ่ะ
ค่ะสอง จะสองเดือนกว่าเหมือนกันค่ะอันนี้
สองเดือนกว่า
จะอันนี้กินข้าวเก่งไซส์เล็กเลยค่ะ
อ๋อถึงถึงแม้กระทั่งเป็นทีคัพก็คือถือว่าก็ย้ายบ้านได้แล้ว
ใช่ค่ะ ได้ค่ะนี่สองเดือนกว่าเหมือนกันแต่เป็นน้องเป็นไซส์เล็กที่สุดในโลกจ้ะ
สองเดือนกว่า ไซส์เล็กที่สุดในโลก
จ้ะใส่ถ่านก้อนเดียวไม่ต้องใส่หลายก้อนนะ
แม่ไม่ใช่ตุ๊กตา
<laughs>
เอาล่ะในนี้ลูกสาวขอเสนอราคาตั้งแต่ตัวที่ถูกที่สุดแม่นำเสนอมาสิ
ค่ะ ตัว ถูกที่สุดก็จะเป็นจ้าถ้าเกิดถูกที่สุดนี่จะเป็นอันนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้เพื่อนตามมาซื้อ
อันนี้ห้าพันเก้าร้อยบาทเองเป็นปอม
เอ้า อันนี้คืออะไร
black ปอม black ค่ะ
อันนี้ปอมดำเหรอคะแม่
ค่ะเป็นเป็นปอม toy จ้าไซส์เล็กเหมือนกันแต่ว่า
ปอมทอยไซส์เล็ก
จะจะใหญ่กับไอ้นี่หน่อยนึงเป็นใหญ่กับอันนี้หน่อย teacup นี่เล็กที่สุดแล้วจ้ะ
แต่อ๋อแต่อายุน้องเท่ากัน
ไหนคะพอๆกันสองเดือนกว่าเหมือนกันจ้า
อายุพอๆสองสองเดือนกว่าพอกันตัวนี้คือราคาที่ถูกที่สุด
จ้า ห้าพันเก้าร้อยบาทจ้า
แม่หนูขอดูหน้าให้เพื่อนๆดูหน้าเดี๋ยวเพื่อนๆเห็นด้วยกัน
จ้า อันนี้อันนี้อันนี้เป็นหน้าตุ๊กตานะคะ ไม่ใช่หน้าหมีเนาะ
อ๋อเป็นหน้าตุ๊กตาตัวนี้อยู่ที่ราคาแม่
จ้า ห้าพันเก้าร้อยบาทเอง
แล้วแม่ลดอีกนะ
ลดร้านนี้ลดให้ค่ะ
โอ โอเคอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเรื่องพูดเรื่องรถเดี๋ยวเราถามว่าราคาปานกลางมีตัวไหนอีก
จ้า จ้า ราคาปานกลางเหรอจ๊ะ
นอกจาก อาตัวนี้ถูกสุดแล้วปานกลางแม่
อันนี้อ่ะอันนี้อันนี้เจ็ดพันห้าค่ะ
อันนี้น้องตัวนี้น้องคนนี้นี่คือเจ็ดเจ็ดพันห้า
จ้า จ้าสวย
เจ็ดพันห้า
ขนแน่นบึกเลยเนี่ยขนสวย
อ่ะมีตัวไหนเจ็ดพันห้าอีกแม่ตัวไหนเจ็ดพันห้า
เจ็ดพันห้าเหรอจ๊ะแล้วก็จะมีอันนี้จ้ะนี่จ้ะ
เจ็ดพันห้าตัวนี้ก็เจ็ดพันห้าเหมือนกันนะคะเพื่อน
จ้า จ้าแม่เปิดไม่แพง
น้องน่ารักแม่คือร้านคือที่สำคัญคือร้านแม่ขายปอมทำไมขายได้ยังไงแค่หลักพันอ่ะ
จ้าค่ะแบบไงอะ
ทำไมแม่ ทำไมแม่ขายได้ยังไงปอมหลักพันอ่ะ
แบ่งไม่เราแบบว่าไงอะอาศัยเอากำไรน้อยหน่อยเราไม่ต้องเอาเยอะไม่เขาซื้อไปเลี้ยงเขาก็แบบไงเขาเลี้ยงดีใจรักอะนะใช่จ้า
เขาก็รักเนาะเขาก็รักเนาะ อ่ะแล้วตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับแม่
ตัวนี้เอาไปเก้าพันห้าอันนี้สวย
ตัวนี้เก้าพันห้าเนี่ยลูกสาวยังไม่เจอในนี้ที่เป็นหมื่นหนึ่งมีไหมเนี่ย
เนี่ย ค่ะไม่
เอาอย่าเพิ่งเอาแม่ถามมาหมื่นหนึ่งอันเนี้ยในปอมทั้งหมดในเนี้ยตัวไหนแพงสุดแม่
นี่แหละนี่แหละแม่เอาเท่านี้แม่ไม่เอาแพง
คือสูงสุดคือแค่เก้าพันห้า
ค่ะค่ะแม่เอาเท่านี้
ถูกสุดอยู่ที่ห้าพันห้า
ห้าพันเก้าจ้ะ
ห้าพันเก้า
จ้า
แม่แม่ขายได้ไงอ่ะ ขายถูกขนาดนี้แม่ขายได้ไงอ่ะ
ค่ะแม่เอาสายส่งนะขายส่งเอาเอาเอามาเอาแพงมากค่ะไม่เอาแพงมากจ้ะ
ขายส่ง ขายส่ง
จ้ะ
ขายส่ง
ราคาส่ง
แล้วนอกจากแม่มีน้องปลอมแล้วเนี่ยแม่น้องมีอะไรนำเสนอ
ค่ะแล้วก็มีเป็นไซบีเรียฮัสกี้ค่ะ
โอ้อันนี้อะไรอ่ะ
ค่ะเป็น bully coat ค่ะ
อุ้ยอันนี้อะไรนะคะ เป็นไซบูเรีย
ไซบีเรีย
ไซบีเรีย ไซบีเรีย
ไซบีเรียฮัสกี้ค่ะ
ฮัสกี้นะคะ ตัวนี้น้องกี่เดือนคะแม่
ค่ะ ตัวนี้ได้ห้าสิบห้าวันค่ะ
ห้าสิบห้าวัน แล้วตัวนี้อะคะ
จ้ะอันนี้อันนี้อันนี้ได้สองเดือนค่ะ
ตัวนี้เป็นเป็นไซบีเรียเหมือนกัน
ใช่ค่ะคนละข้อกันกับตัวนู้นจ้า
อ๋อคนละคอกอันอันนี้ก็คนละคอกกันแต่คือเป็นไซบีเรียอายุอายุเท่าไหร่คะแม่
ค่ะ สองเดือนค่ะตัวนี้
สองเดือนหูตัวใหญ่มากเปรียบเทียบกับแม่ค้าแม่ค้าก็ตัวใหญ่แล้วนะคะ
จ้ะ ค่ะอันนี้โครงสร้างใหญ่ค่ะ <laughs> ปล่อยอุ้มนี่
แม่ค้าก็ตัวใหญ่แล้วนะอุ้ยขอดูสีดำน่ารักมากเหมือนหมาจิ้งจอกมากเลยตัวเนี้ย
นี่ค่ะ
ตัวนี้น่ารักมากเลย
ตาสองสีหาง
ตัวนี้ก็คือไซบีเรียเหมือนกันเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่แม่
ตัวนี้หมื่นสองค่ะ
หมื่นสอง
จ้า
อ่ะ
ตัวนี้เป็นตาสองสี
เราขาย
อุ้ยไหนไหนไหน
ตาสองสีค่ะ
ข้างนี้จะเป็นสีฟ้า
ตาข้างนี้สีฟ้าแล้วข้างนี้สีอะไร ข้างนี้สีน้ำตาลเป็นตาสองสีด้วย แม่ละอีตัวสีสีเนี้ยตาสองสีป่ะแม่ไซบีเรีย
อันนี้ตาตาฟ้าเลยค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นตาฟ้า อันนี้เป็นสาวอเมริกันตาฟ้าเนาะ อันนี้ก็ตาว้ายน่ารักมาก น่ารักมากเลยนี้ราคาเท่าไหร่แม่สีเนี้ย
หมื่นสองค่ะ
หมื่นสอง
จ้าราคาเดียวกันหมดเลยลูก
โอ้โห
ราคาส่งค่ะไม่แพง
แม่ แม่แม่ขายได้ยังไงไซบีเรียเอ่ยราคาแค่หมื่นสองปอมขายหลักพัน
จ้า จ้า
แม่ขายได้ยังไงอ่ะ
อันนี้อันนี้ถ้าเกิดเอาเอาจริงนะเอาลูกค้าไว้นะคะเดี๋ยวแม่ลดให้อีกนะ
เอาลูกค้าไว้
ค่ะ
แม่คือมันอย่างนี้ มันมีคนเขาพูดกันเห็นเขาเขาพูดกันเมื่อเมื่อเมื่อคลิปที่แล้วที่เขาเคยดูของลูกที่พาของแม่ออกแล้วน้องเคยอยู่ในถ้วยแบบเนี้ย
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็ เออน้องเขาก็ถามบอกว่า แม่ถ้าวันไหนอ่ะหนูเอาไปเลี้ยงอ่ะ เอาน้องไปเลี้ยงแล้ว
ค่ะ
แล้วเกิดว่าหนูไม่ถูกใจอ่ะอยู่ดีหนูหนูถูกใจหนูหนูถูกชะตาแม่แม่ฟังก่อน
ค่ะ ถ้าเกิด ค่ะ
หนูถูกชะตาคนเดียวแล้วหนูเอากลับไปบ้านแฟนหนูมันไม่ถูกชะตาแม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะถ้าเกิด
เอามาเอามายังไงได้บ้างเนี่ย
ถ้าเกิดเพื่อนหนูแบบไงไม่ถูกใจตัวนี้เนาะซื้อน้องไปแล้วถ้าเกิดไปถึงบ้านแล้วไม่ถูกใจพรุ่งนี้เอามาเปลี่ยนตัวได้นะคะ
กี่วันแม่เอาเปลี่ยนได้เนี่ย
จ้า เอาสักสองวันก็พอเนอะ
อ๋อคือหมายความว่าซื้อวันนี้เอากลับไปถึงบ้านปุ๊บคนที่บ้านไม่ชอบ
จ้า อ่า ค่ะมาเปลี่ยนตัวได้ถ้าเกิดแพงกว่าก็เพิ่มตังค์ถูกกว่าแม่คืนตังค์ให้
ขอมาแลกตัวใหม่ โอ้
จ้า
มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ค่ะค่ะ
โอ้ร้านนี้นี่สุดยอดจริงๆเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวลูกสาวจะขอฝากร้านนี้ไว้นะคะก็คือเป็นร้านแม่กุ้งนะคะ
ค่ะ
ร้านนี้แม่กุ้งบอกร้านนี้ร้านอยู่ตรงไหนอ่ะแม่กุ้ง
ร้านอยู่ตรงหลังห้างเจเจมอนะคะตลาดศรีสมรักค่ะ
ร้าน ร้านแม่กุ้งอยู่บริเวณหลังห้างเจเจมอนะคะ
หลังห้างค่ะมีศาลเสด็จพ่อพระพรหมจ้ะ
อยู่ตลาดหลังห้างเจเจมอเขาเรียกตลาดซันเดย์ใหม่
ค่ะ ซันเดย์ใหม่เหรอคะกับแม่แม่ก็ไม่รู้
จ้าเขาเรียกตลาดซันเดย์ใหม่แม่ ตลาดซันเดย์ใหม่แล้วถามนิดนึงว่าถ้าเพื่อนๆบอกว่ามาจาก
ตลาดซันเดย์ใหม่ค่ะ
Sandy Freeday แม่จะลดให้เพื่อนๆอีกไหม
ลดให้ค่ะเดี๋ยวลดให้พิเศษเลย
ถูก ตัวไม่ถึงปอมไม่ถึงหมื่นยังจะลดอีกเหรอ
ค่ะเดี๋ยวลดให้ค่ะ
ลดให้อีกเหรอ
เรียกอะไรนะ
จากมาจากช่องแซนดี้ลดพิเศษให้อีกค่ะ
ลดให้พิเศษเลยนะคะ
แล้วคนขายคนนี้ทำไมเป็นอะไรทำไมสวยเกินคนนะคะ สวยนิดนึงใช่ไหมสวยนิดนึงไม่นิดนึงหรอกคือคือพี่คือพี่ซันดี้อยากจะบอกนะคะตั้งแต่พี่ซันดี้เนี่ยทำคลิปมาเกี่ยวกับน้องหมาในสวนเนี่ยทำเยอะมากหลายร้านมากนะคะแต่ร้านที่แบบขายปอมพี่ซันดี้พูดได้เลยนะคะราคาหลักพันเนี่ยมีน้อยมากหรือบางร้านมีตัวเดียวแต่ร้านแม่กุ้งเนี่ยค่ะดูนะคะในเนี้ยปอมเมอเรเนียนทั้งหมดเลยมีเพียงแค่ตัวเนี้ยเป็นชิสุตัวเดียวเนี่ย แม่ขายแค่หลักพันเองอะแม่ขายแค่หลักพันแล้วแม่ดูดิน้องอยู่ในถ้วยอะ คือน้องอยู่ในถ้วยแบบเนี้ย น้องอยู่ในถ้วยแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นนะคะเพื่อนๆคะพี่ซันดี้เนี่ย ขอแนะนำนะคะเป็นการส่วนตัวเลยนะคะว่าถ้าใครนะคะอยากจะซื้อ น้อยก็ล่าเริงมากเลยค่ะเนี่ยน้องหมาเนี่ยแม่พี่ซันดี้ขอพูดนอกเรื่องนะคะถ้าน้องหมาเขาสุขภาพไม่แข็งแรงเขาจะไม่เล่นแบบนี้ค่ะ เขาจะไม่เล่นเขาจะไม่ล่าเริงเขาจะไม่เล่นเขาจะไม่เล่นเห็นไหมคะเนี่ยคือร้านหมาของร้านของแม่กุ้งเนี่ย คือแข็งแรงโอ้ เออจะกินอาหารกันนะคะ
นี้ตัวละแปดพันห้าค่ะลดได้
แล้ว แล้ว เห็นไหมคะเห็นไหม
มีรุ่นสามเดือนจ้ะ
ลูกค้าของแม่กุ้งเนี่ยมาไม่ขาด
อุ้มดูได้นะคะ
มาได้ตลอดเลยค่ะ
จ้าจับได้ค่ะ
เอาเป็นว่านะคะถ้าใครอยากได้น้องปอมสวยๆวันนี้พี่ซันดี้
ราคาส่งค่ะคุณ
วันนี้พี่ซันดี้มาถ่ายนะคะใครอยากได้ปอมสวยๆไซบีเรีย น่ารักน่ารักนะคะน่ารักน่ารักนะคะมาได้ค่ะร้านแม่กุ้งนะคะแล้วก็ฝากไว้กับร้านนี้ด้วยค่ะเพราะว่าของเขาดีจริงๆแล้วที่สำคัญดูดิเนี่ยเขาเรียกเขาเรียกว่าหมาหลับอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าหมาหลับนะคะ
หลับ
แล้วก็ พี่ซันดี้ก็ฝากไว้กับร้านแม่กุ้งนะเป็นไงบ้างคะเพื่อนๆนะคะพี่ซันดี้ก็พามาตามคำสัญญาแล้วเนาะคะกับร้านแม่กุ้งด้านหลังนะคะเพราะฉะนั้นก็ใครได้ชม อี พี นี้นะคะได้ชมวันนี้นะคะพรุ่งนี้รีบมา หรือถ้าใครชมพรุ่งนี้แล้วอยากได้น้องหมาตัวไหนเดี๋ยวพี่ซันดี้อ่ะจะทิ้งเบอร์โทรของร้านแม่กุ้งไว้ด้านล่างนะคะอยากได้ตัวไหนโทรมาได้ค่ะแล้วให้เขาให้แม่กุ้งเก็บไว้ให้แล้วที่สำคัญนะ ไม่มีร้านไหนในจตุจักรนะที่ซื้อน้องหมาไปแล้วไม่ถูกใจให้เอากลับมาคืนให้เอากลับมาเปลี่ยนให้เอากลับมา turn ให้เอากลับมาแลกนะคะ พี่ซันดี้เพิ่งจะเจอร้านแม่กุ้งร้านเดียวค่ะเพราะฉะนั้นพี่ซันดี้ฝากไว้กับร้านแม่กุ้งนะคะสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ซันดี้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณนะคะสำหรับคำแนะนำว่าอยากให้พี่ซันดี้ไปทำคลิปอะไรนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอีกครั้งแล้วก็พบกันใหม่กับ Sunday Freeday นะคะกับ อี พี ต่อไปค่ะบ๊ายบายเจอกัน อี พี หน้าค่ะฝากไว้กับร้านแม่กุ้งด้านหลังค่ะ แอบร้านแม่กุ้งอยู่ด้านหลัง